แปลธรรมบทอรรถกถา ภาคที่ 5 เรื่อง ลาชเทวธิดา หน้าที่ 6 ครั้งที่ 4 ราชเทวทีตาวัตถุ อันว่าเรื่องแห่ง ลาชเทวธิดา มยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่า พระศาสดา วิหารันโตเมื่อประทับอยู่ เชตวนีในพระเชตวัน อารัพทรงปรารภ ลาชเทวทีตรังซึ่งเทพธิดาชื่อว่า ราชะกเถสิตัดแล้ว ธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้อิติว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิราดังนี้เป็นต้น วัตถุอันว่าเรื่อง สมุทิตังตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ราชคเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ นีดังจะกล่าวโดยย่อ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร มหากัสสโป อันว่าพระมหา กัสสปะ อายสมาผู้มีอายุ วิหารันโต อยู่ ปิปริกุหายังในถ้ำชื่อว่าปิปริ สมาปัจฉิตวาเข้าแล้ว ชานังซึ่งฌาน วุฒายะออกแล้ว ทิวเสในวันสตเมที่เกต โอโลเกนโตตรวจดูอยู่ ภิกขาจารัฏฐานัง ซึ่งที่เป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา จักขุนาด้วยจักษุ ทิเพนะอันเป็นทิพย์ ทิสวาเห็นแล้ว อิทถิงซึ่งหญิง สาลิเคตปาลิกังผู้รักษาซึ่งนาแห่งข้าวสาลี เอกังคนหนึ่ง สาลิสีสานิคเหตวา ลาเช กุรุมานัง ผู้ถือเอาแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีทั้งหลายกระทำอยู่ซึ่งข้าวตอกทั้งหลาย วีมัง สิตวา พิจารณาแล้วอิติ ว่า อายังอิทถี อายังอิทถี อันว่าหญิงนี้ สัทธากิงนุโขเป็นผู้มีศรัทธา หรือหนอแล โหติย่อมเป็น อุทาหุหรือว่า ทาหุหรือว่าอัศทธาเป็นผู้ ไม่มีศรัทธาโหติย่อมเป็นดังนี้ ยัตวารู้แล้วอายังอิทถี อันว่าหญิงนี้ ศรัทธาเป็นผู้มีศรัทธา โหติย่อมเป็นดังนี้ อุปทาเลนโตใคร่ควรอยู่อิติว่า อายังอิทถีอันว่าหญิงนี้ สักขิสติกิงนุโข เม สังคหังกาตุง จัก อาจเพื่ออันกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรา หรือน้อแลอุทาหูหรือว่า โนสักขิสติจักไม่อาจ ดังนี้ ยัตวารู้แล้ว อิติว่า กุลธีตาอันว่ากุลธิดา วิสารธาผู้แก้วกล้า กริสติจักกระทำสังคหังซึ่งการสงเคราะห์มะมะแก่เรา จปนะก็แล กุล ธีตา อันว่ากุลธิดา กัตวาครั้นกระทำแล้ว ลภิสติจักได้ มหาสัมปัตติงซึ่งสมบัติใหญ่ ดังนี้ ปารุปิตวาห่มแล้วจีวรังซึ่งจีวร อาทายะถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาท อัฏฐาสิได้ยืนแล้วสมีเป ในที่ใกล้ สาลิเขตตัสสะ แห่งนาแห่งข้าวสาลี กุลทีตา อันว่ากุลธิดา ทิสวาวะเห็นแล้วเทียวเถรังซึ่งพระเถระปสันนกิตาผู้มีจิตเลื่อมใสแล้ว ปัญจวันนายปีติยาพุทธสลีลาผู้ มีสรีระ <coughs> อันปีติอันมีวันนะห้าถูกต้องแล้ว วัตวากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหียนว่าท่านทั้งหลาย ติตถาขอจงยืนอยู่อิติดังนี้หรือว่าขอจงหยุด ดังนี้ <coughs> อาทายะเถือแล้วราเชซึ่งข้าวตอกทั้งหลาย คันตวาไปแล้วเวเคนะโดยเร็ว อา กีริตวาเกลี่ยลงแล้วปัตเต ในบาทเถระสะของพระเถระ วันทิตวาไหวแล้วปัญจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า อากาสีได้กระทำแล้วปัทนังซึ่งความปรารถนาอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่าดิฉัน ภคินีเป็นผู้มีส่วน ตุมเหหิทิฏฐธรรมัสสะแห่งธรรมอันท่านทั้งหลายเห็นแล้ว อัตสังพึงเป็นดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอากาสีได้กระทำแล้ว อนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาอิติว่า เอวังปฏิตปัฏฐนา อันว่าความปรารถนา อัน ท่านปรารถนาแล้ว โหตุจงมีเถิดดังนี้ สาปิเทวธิตาอันว่ากุลธิดาแม้นั้น <coughs> วันทิตวาไหวแล้วเถรังซึ่งพระเถระ อาวัชมานาระลึกถึงอยู่ อัตนาทินนะทานังซึ่งทานอนันตนถวายแล้ว นิวัตติ กลับแล้ว จะปนะก็แล สัปโปอันว่างู โคละวิโส ตัวมีพิษร้าย นิปัชชินอนแล้ว พิเลในโพรงเอกสมิงแห่งหนึ่ง คมนะมัคคีบน ที่หนทางเป็นที่ไป เกทาละมริยาถา ยะ บนแดนแห่งคณา ตายานั้น โสสปวนว่างูนั้นณอสักขิ ไม่ได้อาจแล้ว ดังสิตุงเพื่อนกัดชังคังซึ่ง แข้งเถระสะของพระเถระ กาสายะปฏิฉันนัง อันผ้ากาสายะปกปิดแล้ว อิตรากุลทีตาอันว่ากุลธิดานอกนี้ อาวัชมานาระลึกถึงอยู่ ทานังซึ่งทานนิวัตตันตีกับยู ปาปุนิถึงแล้วปเทสังซึ่งที่ต่างนั้นหรือจะแปลทับศัพท์ว่าประเทศก็ได้ สัปโป อันว่างูนิคมิตวาเลื้อยออกแล้วพิลาจากโพรง ดังสิตวากัดแล้วตั้งกุลทีตลังซึ่งกุลธิดานั้น ตั้งกุลทีตลังยังกุลธิดานั้นปาเตสิให้ล้มลงแล้ว ตัทธาเอวฐาเนในที่นั้นนั่นเทียว สากุลทีตานว่ากุลธิดานั้น จิตตามีจิตกิตเตนะมีจิตปสันเนนะอันเลื่อมใสแล้ว กิตเตนะแปลว่ามีจิตเป็น อิทัมภูตะแปลว่ามี ใช้ ตติยาวิ เป็นวิเศษณะ หมายถึงว่าใช้ตติยาเป็นวิเศษณะ วิเศษณะที่เป็นตติยาวิภัตติ แต่เป็นวิเศษณะ ลักษณะพิเศษมีชั่ว บางครั้งบางคราวเพิ่งปรากฏมี จึงใช้ตติยาวิภัตติ กัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ สุตตปพุทธา วิยหุตวา เป็นผู้ราวกับว่า หลับ แล้วและตื่นแล้ว หุตวาเป็น นิพพติบังเกิดแล้วอัตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพ หรือเราจะแปลว่ามีก็ได้ มีอัตภาพ บังเกิดแล้ว สัมพันธ์เหมือนกัน แปลว่ามีหรือว่าแปลว่าด้วยทั้ง แปลว่าด้วยทั้ง จะนิยมแปลหลังกิริยา ถ้าแปลว่ามีนิยมแปลหลังคำนาม ซึ่งก็ทั้งสองนี้ก็สัมพันธ์เหมือน กันก็คือสัมพันธ์ว่าอิตถัมภูตะ มีด้วยทั้งบังเกิดแล้วด้วยทั้งอัตภาพ ติคาวุเตนะมีคาวุธสาม หรือจะแปลมีคาวุธสามเฉยก็ได้หรือจะแปลว่ามีคาวุธสามเป็นประมาณก็ได้ สัพพาลังการะปฏิมันดิเตนะ อันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงกนกะวิมานีในวิมานเป็นวิการแห่งทองติโยชนะ ชนิเกอันประกอบแล้วด้วยโยชน์30หรือจะแปลว่ามีโยชน์30ก็ได้ ตาวติงสะภวนีในภพชื่อว่าดาวดึง สาวิเศษณะของ กุลทีตา กุลทีตาสยกตาในนิพพัตตินิพพัตติอาขยาตบทกัตตุวาจกปสันเนนะวิเศษณะของกิตเตนะกิตเตนะอิทัมภูตะของกุลทีตา กาลังอวุตตกมะในกัตตวากัตตวาสมานะ กาละ กิริยา ใน นิพพัตติ ตาวติงสภวเนก็ดีกนกวิมานีก็ดี วิสยาธาละใน นิพพัตติ บังเกิดในภพ ในวิมานเป็นวิการแห่งทอง ติงสโยชนิเกวิเศษณะของกะนกะวิมาเน สุตตปพุทธาปมาวิกติกตาในหุตตวา วิยศัพท์อุปมาโชตกะเข้ากับ สุตตปะพุทธา หุตวา สมานกาลกิริยาในนิพพติ สัพพาลังกาละปฏิมันดิเตนะก็ดี ติคาวุเตนะก็ดีวิเศษณะสองตัวเข้ากับนามตัวเดียวใช้คำว่าก็ดี วิเศษณะของ อัตตภาเวนะอัตตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพ อิทัมภูตะใน นิพพติ สัพพาลังกาละปฏิมันดิโตแปลว่า อันประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ประดับด้วยอลังการทั้งปวง มี สามบทเป็นสองสมาส บอกตามลำดับคำแปล หมายถึงว่า จะ บอกว่าเป็นสมาส ใหญ่สมาสภายในเราดูส่วนใหญ่เราก็ดูที่คำแปลตัวนี้แปลว่าอันประดับ เฉพาะแล้วด้วย ตรงระหว่างกาละปะ การะเนี่ย ลังกาละปฏิบันดิตะตัวนี้แปลว่าด้วยเป็นคำแปลของ ตติยาตัปปุริสสมาส ส่วนระหว่างสัพพะ สัพพะอลังกาละ สัพพะอลังกาละบทนี้ สัพพะถือว่าเป็นวิเศษณะอลังกาละเป็นคำนาม วิเศษณะอยู่หน้าคำนามอยู่หลังมีวิภัตติวจนะเสมอกันตัวนี้ก็เป็น วิเศษณะบุพบทกัมมธารยสมาสตัวนี้ก็ตอบว่าเป็นต ติยาตัปปุริสสมาสมี วิเศษณะบุพ บท กัมมธารยสมาส เป็นภายใน เวลาวิเคราะห์เราก็วิเคราะห์จาก ท้ายสุด ไปหาหน้าหมายถึงวิเคราะห์จากสมาสใหญ่ สมาสเล็กไปหาสมาสใหญ่ เวลาวิเคราะห์เราใช้คำย่อ เพราะว่าเราบอกคำเต็มไปแล้วเราก็บอกว่าวิบุ กรรม วิเพราะว่า สัพเพ อะ ลัง กาลา ย่อเข้าเป็นสัพพา ลังกาลา หรือจะวิเคราะห์ว่าสัพเพ จะ อะ ละอลัง กาลา โดยเราก็อาศัยว่า มีต้นแบบว่ามหันโตจะโสปุริโสจาติตัวนี้ก็สัพเพจะ มหันโต จะโสปุริโสจาติตัวนี้ก็เป็นสัพเพจะเต สัพเพจะเตอลังกาลาจาติ เราจะวิเคราะห์แบบนี้ก็ได้ ย่อก็เป็นสมาส ต่อไป สมาสใหญ่เป็นตติยาเราก็ใช้คำย่อว่าตะตับ วิจุดว่า สัพพา ลัง กาเล หิ ปะติ มัน ติ โต ย่อก็เป็นสัพพาลัง กาละ ปะติ มันดิ โต ต่อไปคำว่าติคาวุโต อัตภาโวตัวนี้มีสองบทก็คือติกับคาวุตะ แปลว่ามี แปลว่ามีสังขยาปกติอยู่ข้างหน้า ถ้าไม่มีอัญญบท จะเป็นทิคุสมาส ถ้ามีอัญญบทจะเป็นพหุวิสมาสเป็นฉัตถีพหุวิสมาสในที่นี้มีอัญญบทก็คือ อัตตภาโวอัญญบทก็คือบทอื่นที่ใช้เป็นประธาน บทนี้ตอบว่าเป็น ฉัตถีตุลยา ทิกลณะพหุ พิหิสมาสที่ชื่อว่าพหุสมาสเพราะว่ามีบทอื่นเป็นประธานที่ชื่อว่าตุลยะเพราะว่า บทหน้าบทหลังเสมอกัน ที่เป็นฉัตถีเพราะว่ามีอัญญบทในรูปวิเคราะห์เป็นฉัตถีวิภัตติ วิว่า ตีนิ ตัวนี้ก็แจกตามตัวประธานเวลาวิเคราะห์เพราะว่าคาวุ เป็นนปุงสกลิง คาวุกตานิคาวุตานิ ยัสสะยัสสะ เป็นฉัตถีวิภัตติเป็นปุงลิงเพราะว่าอัญญบทเป็นปุงลิงคืออันอัตตภาโว ยัสสะโส ติเวลาย่อก็เป็นติ คาวุ โต จากนปุงก็กลายเป็นปุงลิง เพราะว่าเป็นสมาสคุณ ติตีนิคาวุตานิยัสสโสติคาวุโต